สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวไก่หนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำไก่ตะเกียบกันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ปีกไก่กลางค่ะ วันนี้เราใช้ 1 กิโลกรัมตอนที่เราซื้อมานะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเขาด้วยเกลือป่นวันนี้ปีกไก่ของเราชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ แป้งทอดกรอบ พริกไทยป่น ผงกระเทียม ใบเตย น้ำปลา แล้วก็น้ำเย็นจัดค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ปีกไก่ที่เราซื้อมาเนี่ย เขาก็จะเป็นชิ้นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาหั่นครึ่งก่อนค่ะ เขาจะมีกระดูกอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนหัวส่วนท้ายอย่างนี้นะคะ ตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้มีดผ่าลงไปที่กระดูกก่อนอย่างนี้นะคะ มีต้องคมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เราผ่า กระดูกตรงนี้ก่อน ส่วนหัวส่วนท้ายก่อน แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมหั่นไก่ให้หมดก่อนเลยค่ะ ไก่เราเรียบร้อยแล้วเราใส่กระมังเลยค่ะ หมักด้วยน้ำปลาค่ะ วันนี้น้ำปลาเราเตรียมไว้4ช้อนโต๊ะนะคะ ผงกระเทียม 1ช้อนชาค่ะ พริกไทยป่น1ช้อนชาเหมือนกันค่ะ เรานวดเลยค่ะ เราทิ้งเขาไว้สัก5นาทีค่ะ ให้น้ำปลาซึมเข้าที่เนื้อไก่ค่ะ หมักครบ5นาทีแล้วเราจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ แป้งทอดกรอบวันนี้เราเตรียมไว้5ช้อนโต๊ะเดี๋ยวเราใส่ครึ่งนึงก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นจัด ใส่น้ำลงไปนิดนึงก่อนค่ะ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวลองผสมกันก่อน อย่าให้แป้งเหลวเกินไปค่ะ เราจะไม่คลุกแป้งเยอะ เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เราผสมแป้งนะคะ ให้ข้นประมาณนี้พออย่าให้เป็นเหลวเป็นน้ำมากไปนะคะ เพราะถ้าเหลวมากเนี่ยเขาจะไม่จับที่เนื้อไก่ค่ะ เอาแค่ประมาณนี้พอค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเตรียมทอดกันเลยค่ะ แต่มันพืชลงไปทอดไก่เนี่ยน้ำมันเราต้องใช้เยอะนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วเพื่อนๆลดไฟลงเป็นไฟกลางค่ะ แล้วค่อยๆนำไก่ลงไปทอด ค่อยๆใส่ลงไปทีละชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟอ่อน เพราะถ้าไฟอ่อนเดี๋ยวไก่จะอมน้ำมัน เรามาดูกันค่ะ เห็นไหมคะ ไก่ไม่ติดกระทะด้วย ตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วนะคะ พอเริ่มเหลืองแล้วก็ค่อยๆทยอยกลับด้านเขา พอเริ่มเหลืองแล้วเพื่อนๆก็คอยหมั่นกลับเขานะคะ เขาจะได้สุกเหลืองครบทุกด้าน น้ำมันที่เหลือจากทอดไก่เนี่ยเราสามารถไปทอดอาหารได้อีกประมาณ 1-2 ครั้งนะคะ พอไก่เริ่มเหลืองแล้วก็หมั่นกลับเขาค่ะ ใบเตยค่ะ พอไก่เราเริ่มเหลืองเริ่มสุกดีเราจะใส่ใบเตยลงไป จะได้หอมๆ ไก่เราจะได้หอมๆค่ะ ตอนนี้ไก่ก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นเลย สีสวยน่าทานมากเลยค่ะ เอาไปพักไว้ในกระดาษซับน้ำมันก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมทอดส่วนที่เหลือให้หมดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ตะเกียบก็เป็นอีกหนึ่งเมนูทอดกรอบที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ